มาต่อ EP 2 กันนะครับสำหรับที่ปอกเปลือกมะพร้าว นี่เสร็จแล้วจะใช้งานได้ดีแบบนี้เลยครับ เยี่ยมจริงๆ เรามาดูวิธีทำกันครับ EP 2 นี้เรามาทำตัวมานั่งกันนะครับ หลังจาก EP 1 นั้นเราทำปากนกสำหรับเจาะผลมะพร้าวไปแล้ว
Noche estoy aquí, sabes que voy a por ti. Hoy que el sueño es realidad.
นี่ไงเจ้าปากนกจาก EP ที่แล้วนะครับ เรามาดูวิธีการทำใน EP นี้กันต่อครับ เมื่อเอาปากนกมาประกอบกับมานั่งนะครับ มันอ้าปากตลอดเลยนะครับ ด้วยแรงถ่วงของเหล็กคันถีบนั่นเอง เราต้องหาวิธีการแก้ไขใหม่กันครับ แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เราจะใช้เหล็กโค้งแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันถ่วงน้ำหนักไปด้านหน้า ให้ปากมันปิดแบบนี้นะครับ นี่ครับได้ผลแล้วครับ
Noche estoy aquí, sabes que voy a por ti. Hoy que
จากนั้นก็มาทำที่นั่งและก็ที่พิงนะครับสำหรับ ตอนที่เราปอกเปลือกมะพร้าวนะครับ
Jugaremos a besar, fantasía de amor.
เสร็จแล้วก็เก็บรายละเอียดทาสีกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับ 2 ชั่วโมงผ่านไปเมื่อสีแห้งแล้วเราก็เอาแผ่นอะคริลิกเก่าๆนะครับมาติด ให้เป็นที่นั่งและก็ที่พิง สำหรับนั่งปอกเปลือกมะพร้าวแล้วก็สภาพเมื่อเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็จะได้แบบนี้นี่นะครับ สวยงาม เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับ สามารถเอาไปเรียนแบบทำตามกันได้ครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Noche estoy aquí, sabes que voy a por ti. Hoy que el sueño es realidad.